สวัสดีนะครับ วันนี้ทุกคนอยู่ในรายการน้องบอ Channel and ฟุกนะครับ นะครับ วันนี้คุณฟุกก็ดื้อดันทุรังเหมือนเดิมนะครับ
ใช่ครับ
ไอ้บ้าเดี๋ยวฆ่าตายเลย
จนยังกะลิงเลยครับเนี่ย
ใช่มันซนมากครับ ผมเนี่ยอยากจะไล่มันออกจากบ้านจริงๆอ๋อแค่ทุบอันนี้เล่น
พุ่มจะทำอะไร ยอดเคียวพิฆาต
วันนี้พวกเราเจอฟุกด้วยคิม
เนี่ย
แกโหลดยังอะภูเขาไปโหลดอะ
เยอะเตะเตะเตะมันเตะมัน
เฮ้ยอย่าดิไอ้ฟุกเดี๋ยวฆ่าตายเลย
เอ๋นี่ดู ยิงกันนูแม่งเลย เยอะนาฬิกา เยอะ
อย่าขยับ
ยี่ไปแล้ว
มามามาเดี๋ยวเขาแม่นธนูเว้ย เขาแม่น
อีคิม
นี่แบบนี้
โอ้ย ใครวะ อี
เอ้ยเขาได้เขาได้เขาได้
ได้
เฮ้ยอย่าฆ่านะเว้ยอย่าเฮ้ยอย่าฆ่ากันอย่าฆ่ากัน
อย่า
ว้ายมันโดนสองทีรวดตีกระเด็นเว้ย ตีกระเด็นมันก็เออ
เออ
เออ
มึงตาย
spider จ้ะ
เฮ้ย
spider ตรงไหนอะได้ยินเสียงอะ
รอเล่น
spider
อืม
กินสไปเดอร์แมนไหมเดี๋ยวออกไปฆ่ามันเฮ้ยอย่า
แกจะเล่นอันนี้หรือจะเล่น Hunger Games
ทังโก้เกม
เขายังไม่เล่น
โอเคแป๊บนึงนะ
แกก็เล่น Hunger Games ด้วยกันก่อนดิ
ทังเกอร์บอล
ไม่ได้ไอ้นี่มันไม่มี Wi-Fi ไอ้ฟุกมันไม่มี Wi-Fi ของตัวเอง
เฮ้ยทุบมีดทำไม
เมื่อกี้มันไม่ได้เรื่อง
อ๋อ
เออ
อุ้ยอุ้ยมึงเตะมึงใหญ่ เดี๋ยวกูโยนนาฬิกาก่อน อ๋ออ๋อ อ๋อเอา มากระเด้า ไปไหน มานี่มานี่ ในหินนี้มีอะไรวะ รถไฟเฮ้ยขอนั่งเล่นรถไฟ
ไม่ต้องเล่น
ทำไม อยากเล่น
ไม่ต้องเล่น ล้างพี่คืนมา ล้างอยู่พี่ สู้แมงมุมนะ
มามีอะไร
สู้เองแล้วเว้ยสู้เขาบาแล้ว
อ้าวมันบิน ไม่ได้ทำนะไม่ทำเองอ๋อ ตกใจวะ กูมีความชีวภาพ นอนแม่งเลย มึงก็นอนนะ
นอนคนเดียวดิ พี่ไม่นอน
เดี๋ยวอยากเห็นท่านอนไหม ไหนไหนพี่วอนลองนอนไหม
เย้ ดูดิ
อะไรวะ
ที่ดูทีวีเป็นไง
นั่งดีกว่า
ห้ามกดขึ้นนะเว้ย เฮ้ย
ไม่
ไอ้บ้า
ทำไม
แกอย่ามั่วดิแกห้ามแตะอะไรทั้งนั้นเลย
ทำไม
แกมาทำของมั่วอีก
นี่ก็กดนี้ได้
เอามา
แล้วก็วางไงรู้แล้วกดขึ้นไง นี่
แกไม่ต้องกดดันหน้านะเว้ย กดเอ้ยจะดันทำไม
เออไม่ ไม่ได้ดันกดผิด
ดันหาพ่อเหรอ ปีศาจ
เอาอุ้ยเฮ้ยอะไรไหมวะไอ้เสียง
ไอ้สัตว์มึงจะเดินชนกันอีกนานไหมเนี่ย ไอ้ฟุก
ได้ยินเสียงอะไร
ชนได้ปะเดี๋ยวกูไล่ออกจากเซิร์ฟเลย
เออ
ไอ้สัตว์
เยอะ ว่าไงไอ้แกะหน้าโง่ไปไหนโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยปะทะ skeleton มัน อี skeleton มันนี่เลย เฮ้ย skele ตุ๊ดอยู่นี่อุ้ย
ดีเพื่อน แกถือขวานทำไม
ไม่
แกใช้ดาบดีกว่า
เฮ้ยไอ้ skele ตุ๊ดอู้ เฮ้ยเมื่อกี้ใส่ชุดเกราะพี่บอล
เฮ้ยแกมีชุดเกราะเพชรแกไม่กลัวแกโหด
อุ้ยเอาเลยมึงมึงมึงทำอะไร
นี่ไงล่ะคะ
ทำอะไรพี่บอลเหรอเหรอ
เลือดลดแค่หนึ่งแค่ครึ่งหัวใจเอง
เฮ้ยดูนะตัวอะไรซอมบี้
มาเลยว้า
อีซอม เฮ้ยอี skeleton
ว บุฟฟี่บุฟฟี่บุฟฟี่
เฮ้ยบุฟฟี่บุฟเฟ่ไอหมูบ้าหลบไปเลย อีซอมบี้โง่
โฟกพี่จะโยงของดีๆไว้ในบ้านนะ
ซอมบี้โง่ เออ
บ้านที่เป็นบ้านหินน่ะที่มีปราสาทใหญ่ๆอ่ะ
เออรู้
พี่จะโยนของไว้ พี่โยนของดีไว้ให้
เมื่อกี้อยู่นาฬิกาประสาท ประสาทแตก เมื่อกี้อยู่นาฬิกาประสาทแตก อืมดีดี
เปิดดิ
ว่าอุ้ยไม่เอาอุ้ย
เอ๊
แม่ง บอกว่าไม่เอา
เย้หนีแล้ว กินได้แล้วเหรอ
ไม่เดียว อุ้ย เก็บของเสื้อ นี่อ๋อฮะ
เอ้ยช่วยด้วย
ไม่ช่วย
งั้นพี่เราจะเซิร์ฟนะ
เฮ้ยอย่า
แกต้องช่วยขุด
เฮ้ยเมื่อกี้ไอ้ skeleton มันมันยิงซอมบี้เว้ย ตลก ไปลุกไปลุก เย่เอา มาเร็ว
โอ้ย ไอคิวเอ็ก
นี่
เดี๋ยวพี่จะกลาย creeper ให้
เฮ้เด้เด้ เฮ้ยยิงธนูเหรอ
โดนเต็มๆว่ะ ไอ้พวกจากการซอมบี้เลยตอนนี้แหละ
อุ้ยเหี้ยแม่งกระโดดอุ้ยเหี้ย ดาบโอ้โห
เอาเลย ฆ่ามัน
แดกเลย
ฆ่ามัน
นี่เด็ก นึกว่าซอมบี้เข้ามาซะอีก ปิดปิดก่อน
ขี้ก่อน
อ้าขี้ ขี้อ่า บอขี้
ไหนขอขี้ เออเอาฝาออกก่อน โอ้ยราดน้ำไม่ราดน้ำ
ทีวีวันนี้สนุกจังลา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 
เฮ้ยใครสั่งให้มันนั่ง ทีวี
กดที่มันขึ้นนะเขียนว่า R I D E อ่ะ
มันขึ้นเลย
กดตรงเนี้ยกดตรงเนี้ยเนี่ย R I D แกห้ามกดอะไรทางนั้นนะแค่พูด
เออ วันนี้สนุกจังเลยมีทีวี
ถ้าแกจะออกแกกดตรงนี้
เออรู้
รู้เฮียอะไรละมึงห้ามเดินชนด้วย มองคุยอะไรล่ะครับ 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 มองเฮียอะไรล่ะครับ มันเป็นอะไรวะ
ก็พี่นั่งไม่ดีเลย
เฮ้ยมองคุยอะไรเนี่ย
ดูดูพี่ขวัญดิ
กูดอกกูดอก
นี่นี่ดูดูเลย
โอเคนะครับ กวนตีนนะสัตว์
อะไร
มึงจะด่ากูเหรอลองด่าดิกูยิงหัวมึง headshot แน่ดู
อุ้ย
ง้างเลยนะ
ดี
ง้างเลยนะ headshot เลยนะเฮ้ยแมงมุม
อะไรวะที่ไหน
แมงมุม
ที่ไหน
ตรงกระจกอะตรงกระจกที่พี่เล็งอยู่อะ
ลื่นไง
เล็งใส่แม่งเลย
อย่าทุบกระจก
ยิงใส่เลยอุ้ยอุ้ย
นี่แดงเต็ม
เอ๊ะเต็มเต็มเลย อุ้ย
ไป
ไป เฮ้ยไปขุดดินกันไหม พอคอน
เช้าแล้วมั้ง
ตกหาตกในหัวลูกไปเลย
เฮ้ยพี่แล้วก็เช้าแล้วก็ไปขุดดิน
นอนดีกว่า เอ้า
ขุดดิน
มันมี monster
มอนสเตอร์ไอ
ไปฆ่าแม่งกัน
ไอเหี้ยแมงมุมเนี่ย
ไปฆ่าแม่ง
เฮ้ยกูต้องฆ่าได้แม่งมึงเลยเฮ้ยเฮ้ยตอนนี้เพื่อนก่อน
ไม่น่ากลัวเลยออกมาสู้
นี่ไงเช้าแล้ว
พวกกาก
เช้าแล้ว
อีพวกกากูมาแล้ว
เฮ้ยก็จะเช้าแล้วพี่ดูดิ
รู้แล้ว
เฮ้ย
พี่ไปแช่น้ำพุดีกว่า
เฮ้ยแมงมุมมันให้ทำอะไรตอนเช้า
แกสู้กับมันไปเถอะ แช่น้ำพุดีกว่า
เก็บไงวะบ๊ายบาย
เออร้อนเย็นชื่นใจร้อนจัง
ไหนวะ เอ้ยหายไปไหน
ฮ่าฮ่าฮ่ากูอยู่นี่
หายแล้วอ๋อเดี๋ยวเราไปสร้างเลย
โคตรร้อนอ่ะน้ำพุ
ไหนมันทำอะไรวะอุ้ยดูดูดู
ได้ยินเสียงไฟปะล่ะ
เยอะ
พี่จุดไฟไว้ใต้นี้ มันจะได้เหมือนน้ำพุร้อนๆ แกอยู่ไหนอะ แกต้องแช่ดิอ๋อร้อน
เฮ้ยน้ำอุ่น มามาก็ไปกัน
อ๋อ มีนี่ด้วย
ไป
มีที่กินเค้กด้วยมีที่กินอาหารด้วย
อ๋อลง
เอ้ย มาดิเห็นไหม
เฮ้ย
เห็นไหม
เฮ้ย
เอ้ย creeper
เฮ้ยเล็งไปดิเล็งไปที่ creeper ดิ ยิง
ไม่โดนหรอกแบบนี้
แล้วก็เก็บ
creeper มันอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวลงไปสังหารแกอยู่ข้างบนนี่แหละ
เฮ้ยโดนโดนก็ก็ โดน
creeper
เมาเร็วอุ้ยเฮ้ยควันควันออกจากน้ำด้วย
ก็พี่จุดไฟไว้ใต้น้ำอ่ะ
เกือบ เกือบพูดไวแล้ว เอา
ฆ่า creeper ได้แล้ว กิน
แน่ใจ
เออ เฮ้ยแกอย่าเดินไปทางนั้นนะถ้าแกเห็น creeper อยู่อ่ะ มากิน
ไม่เห็น
อันนี้คือที่กินเค้กอร่อยอร่อย
หาเอ้ยอ้าวไม่สร้างลูกโป่งเหรอ บอกอุ้ยติดตรงนี้ตี อุ้ย นี่
ปิดดิ
อุ้ยไม่น่าเสียอุ้ยเค้กลอยได้
อันนี้เก้าอี้อันนี้เก้าอี้
ไหนวะ ไหนอุ้ย
เก้าอี้กู
เหี้ย
สัตว์
เหี้ยอะไรวะ อู้
เก้าอี้
เอาโทษโทษ อะไรว้ายไปแล้ว เหี้ยอะไร
คานแมงมุมด้วย
อย่า ฮะ
รำคาญเห็นเลยคันลูกตา มามองอะไรบ้างกู
อะไรวะ อ๋ออร่อย เมื่อกี้ใจรถกินเค้กไปอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเออเสีย
ไปนั่งรถรางดีกว่า
เออเออ
ไปหมู่บ้านอื่นเปล่า
ไปไปไปขอคนละรถไฟ
หยิบตรงที่มันมีให้เขียนว่าหนึ่งอันนะ บายบาย
อ้าว เขียนบอกว่าหนึ่งอันเหรออ่ะ อันนี้
เอออันนั้นแหละเอาไปเลย บายบายพี่ทิ้งฟุกเรียบร้อยภารกิจเสร็จสิ้น
เหรอ เออ เออไปกินไปชมวิวไปนั่ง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  เฮ้ยเฮ้ยใช้ธนูยิง อุ้ย
creeper
อุ้ยอีนางมุม อีนางมุม อุ้ยหยุดหยุดไป ไปอยู่แน่ หยุดหยุดไปไปเนี่ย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 คนตีนเนี่ย
นี่ก็กดแบบนี้ดิ
เฮ้ย
กูไปไกลแล้ว
อุ้ย
มันเหรอ
มันเลย
รางรถไฟตาบอลชแนล
เยอะ อุ้ย แม่ง
เอ้ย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 โอ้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 
บุ ญ บุญบุญเอ้าบุญบุญดิเอ้าโหวันนี้ไม่ยิ่งกว่าเดิมอีกอะ
มันแหลกชิบชิบชิบ
ดูดิ ยิ่งกว่าเดิมอะ
กูออกก่อน
นู่นไงที่จะถึงแล้ว
อ๋อจะถึงมันวิ่งเลย นี่ ไอ้สัตว์ใครวะ อ้าว
กูยังไม่ได้ตีมึง
อุ้ย โดนไล่ อ้าวแม่
เอ้าแล้วทำไมกูต้องเข้าเซิร์ฟมึงด้วยเนี่ย
กวนตีน
กูเข้าเซิร์ฟกูดีกว่า
เอ้าเขาเซิร์ฟนี้เหรอ
เปล่า
โอ้ย
เฮ้ยกระตุกว่ะ
เอ้าเฮ้ยเซิร์ฟนี้เอ้าเฮ้ย
แกเข้าเซิร์ฟผิดเซิร์ฟอะดิมันไม่ใช่เซิร์ฟเขาอะดิ
เฮ้ยเอา เอา เฮ้ยเซิร์ฟนี้เซิร์ฟใครวะ
แกไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟเขาด้วย
ทำไม
โอเคนะครับขอจบรายการที่เฮียเป็นเวลา สิบสี่นาที